สวัสดีในช่วงบ่ายๆวันเสาร์ครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายนี้ผมก็จะได้นำเอา พระกรุวัดพนมรอกนะครับ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถือว่าเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ หลายๆท่านก็บอกว่า โอ้ พระฐานสูงฐานเตี้ย ของวัดพนมรอก ก็จะจับไม่ถึงแล้ว ราคาเอื้อมไม่ถึงแล้วนะครับ เพราะราคาไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะแนะนำพระกรุเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมที่แตกกรุมาพร้อมกันนะครับ เนี่ยเป็นกรุวัดพนมรอกนะครับ เป็นพระที่อยู่ในกระแสเป็นพระที่มีอนาคตดีมาก เนื่องจากว่าเนื้อหาของเขานั้นประกอบไปด้วยทองคำนะฮะประกอบไปด้วยวัตถุ โลหะ หลายๆอย่างนะประมาณ 30-40 ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นพระที่มีกรรมวิธีในการที่เขาหล่อในสมัยโบราณโบราณเป็นการหล่อแบบชาวบ้านแบบหล่อหลอม รวมโลหะนะที่ชาวบ้านเขานำมาที่นำมาช่วยกันที่นำมาช่วยวัดก็จะเป็นทองคำมั่งนาคมั่งเงินมั่งทองแดงมั่งเหล็กบ้างนะครับนิกเกิลบ้างอะไรประเภทนี้นะครับ ก็มารวมกันเลยทำให้เนื้อพระนี่เขาออกมาแบบไม่ใช่พระโรงงานนะฮะถ้าพระโรงงานนี้ก็จะออกมาในแบบเดียวกันเลยนะครับถ้าพระโรงงานนี้จะออกมาในแบบเดียวกันแบบสไตล์เนื้อเดียวกันแต่ถ้าเป็นพระแบบบ้านๆเนี่ยที่เขาหล่อแบบบ้านๆหล่อที่วัดเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเขาก็จะนำโลหะเก่าๆที่เขามีเหลืออยู่ในบ้านเขาก็เอามาช่วยวัดดังนั้น พระกรุวัดพนมรอกเนี่ยนะครับ ทุกพิมพ์เลยนะครับ มีเนื้อหาสาระที่ มีเนื้อหามวลสารไม่ใช่สาระ <laughs> มีเนื้อหามวลสารเนี่ยเป็นที่น่าจดจำเป็นที่น่าศึกษามากเลยทีเดียวนะครับเป็นบ่งบอกถึงการรวมใจสามัคคีในการเอาเหล็กเอาโลหะพวกนี้มาหลอมรวมกันทำให้มีกระแสเนื้อออกไปทางทองคำ เยอะเลยล่ะนะแล้วก็โลหะหลายๆอย่างนะครับที่รวมๆกันออกมาก็เป็นเอกลักษณ์ของกรุวัดพนมรอกนะครับเป็นพระที่มีอนาคตไกลมากเนื่องจากว่ารูปลักษณ์ก็งดงาม นะครับ ยิ่งดูยิ่งงามยิ่งดูยิ่งซึ้งใจนะครับผม มาดูพระพิมพ์ต่างๆของกรุวัดพนมรอกเนี่ยโอ้โหดูแล้วประทับใจมากนะครับ ดูแล้วประทับใจเดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมทองขึ้นคอหนึ่งองค์เลยนะครับ ขึ้นคอหนึ่งองค์เลย แล้วก็สถานที่แตกกรุนั้นโอ้โหเข้มขลังนะฮะอยู่ในโบสถ์นะฮะอยู่ในโบสถ์ที่ทำพิธีกรรมมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็ ธรรมชาติของพระนั้น ลึกจริงๆนะฮะงดงามงดงามทั้งธรรมชาติงดงามทั้งรูปลักษณ์เป็นเอกลักษณ์งดงามทั้งเนื้อหา นะต้องบอกว่าเป็นพระที่มีอนาคตมากเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้นะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทรเลย 0863529656 หรือเพิ่มไลน์มาด้วยเบอร์โทรนะครับเอาเบอร์โทรเนี่ย ค้นหาไลน์ของผมแล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ เพิ่มเพื่อนไลน์ด้วยเบอร์โทร ตรงนี้ก็จะเป็นไลน์ใหม่ของผมชื่อแซม2504ส่วนไลน์เก่านั้นผมล้างเครื่องแล้วมันกู้คืนไม่ได้นะครับ ก็บอกให้เข้าใจตรงนี้พี่น้องหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาว่าติดต่ออาจารย์ไม่ได้เลย ที่ติดต่อผมไม่ได้ก็เพราะว่าเข้าไปในไลน์เก่าผมแล้วผมเข้าดูไม่ได้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วพี่น้องท่านใหม่ๆอย่าถามเรื่องเก๊เรื่องแท้นะครับเพราะว่าผมไม่ตอบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวพระกรุวัดพนมรอกนะฮะเป็นพระปิดตานะครับ ซึ่ง ผมได้นำเอาพระรูปหล่อของ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมฐานเตี้ยฐานสูงกรุวัดพนมรอกนะครับเอามาแยกแยะพิมพ์ เอามาให้สังเกตดูว่าเราจะแยกแยะพิมพ์ได้ยังไงสังเกต อย่างไรว่าองค์ไหนเป็นพิมพ์ไหนนะครับอันนั้นบอกไว้แล้วนะครับ ช่วงบ่ายนี้ผมก็จะนำเอาพระปิดตานะครับที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ของพี่น้องที่ ยังไม่ได้วัตถุมงคลชุดนี้นะครับ ราคายังไม่สูงนะฮะราคายังพอเอื้อมถึงนะต่อไปในอนาคตเนี่ย พระปิดตาก็จะราคาสูงมากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบตอนนี้เนี่ยไม่รีบสะสมตอนนี้ในอนาคตก็คงจะเช่าของแพงแล้วล่ะนะครับเอามาดูรูปลักษณะของเขานะครับ พระกรุวัดพนมรอกแตกกุออกมา5พิมพ์นะครับ พิมพ์แรกก็คือเป็นพิมพ์หลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอกนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์ที่2ก็จะเป็นพระปิดตา ยันนูนนะฮะและก็พระปิดตายันจมนะครับ พระปิดตามหาอุดยันนูนยันจมนะครับ2พิมพ์นะครับเป็น3พิมพ์แล้ว พิมพ์ที่4ก็คือรูปหล่อหลวงพ่อเดิมฐานเตี้ย พิมพ์ที่5ก็คือ รูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อเดิมแล้วก็แยกแยะออกไปพิมพ์หน้าไทยหน้าฝรั่งนะครับ ประมาณ5พิมพ์นะครับประมาณ5พิมพ์ วันนี้ ฐานเตี้ยผมก็ทำให้ชมแล้วฐานสูงก็ทำให้ชมแล้ว วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องพระปิดตา2พิมพ์ก็คือพิมพ์ยันจมกับพิมพ์ยันนูนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากยันนูนก่อนนะครับ นี่ ราคายังเอื้อมถึงอยู่นะครับราคายังเอื้อมถึงราคายังไม่แรงสักเท่าไหร่นักยังพอเอื้อมนะครับ พระปิดตาพิมพ์นี้เป็นพระปิดตาคล้ายๆกับ เป็นพระปิดตาหัวจรวดเลย นะครับ เป็นพระปิดตามหาอุดนะครับ เนี่ยเป็นพระปิดตามหาอุด อุทวารนะครับ แล้วก็หัวนี่ทรงแหลมๆนะครับเป็นพระปิดตาหัวจรวดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มือคู่หนึ่งปิดหน้านะฮะปิดหน้าปิดปากปิดจมูกนะครับ มืออีกคู่หนึ่งปิดทวารนะครับปิดทวาร นี่ เนื้อหาเหมือนกับรูปหล่อฐานเตี้ยฐานสูง กรุวัดพนมรอกนะครับเนื้อหาเป็นเอกลักษณ์นะครับ งดงามเห็นนิ้วมือชัดเจนนะฮะเห็นนิ้วมือชัดเจน ช่วงลำตัว เป็นยันนูนตัวอุนะครับเป็นยันนูนตัวอุ ส่วนตรงบริเวณใต้ฐานนี้ ก็เป็น อ่านไม่ชัดนะฮะนะมะพะทะหรือนโมพุทธายะนะครับตรงนี้นะครับผมอ่านไม่ชัด แต่ด้านหลังนี้ก็คือนมะพะทะนะครับหัวใจธาตุสี่นะครับหัวใจธาตุสี่นมะพะทะเป็นยันนูนอย่างนี้เขาเรียกว่ายันนูนนะครับแล้วก็ตัวเทาะนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงพระเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าพิมพ์เหมือนหัวจรวดนะครับ แล้วก็เป็น แม่พิมพ์เป็นพระหล่อนะครับเป็นแม่พิมพ์สองแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับประกบนะครับ เนี่ย เราจะเห็นรอยประกบอยู่นะครับเราจะเห็นรอยประกบเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นรอยประกบอยู่นะครับ มีการตัดช่อนะครับนี่บริเวณนี้นะฮะมีการตัดช่อตรงนี้เป็นตัวอักขระน่าจะเป็นนะโมพุทธายะนะครับผมต้องหาองค์ชัดๆดูก่อนนะฮะ นี่ลักษณะรอยตัดนะครับ ผิวของพระธรรมชาติของผิวของพระเนี่ยนะครับ เป็นพระหล่อเลยนะฮะไม่ตึง ไม่ตึงนะครับ นี่ องค์พระค่อนข้างล่ำนะครับ หัวแหลมนะครับ ยันนูนนี้จะหัวแหลมๆนะครับจะหัวแหลมๆอย่างนี้นะครับ นิ้วมือเนี่ยนิ้วมือชัดนะครับนิ้วมือคู่บนชัดนิ้วมือคู่ล่างก็ชัดนะครับ สังเกตพิมพ์ยันนูนเนี่ยพระปิตายันนูนก็คือยันเขาจะนูนนะยันเขาจะนูนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เนี่ยยันเขาจะนูนเนี่ยโตอุด้านหน้านี่นูนนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ พระปิตาผมตั้งชื่อให้พระปิตาหัวจรวดพิมพ์ยันนูนก็แล้วกันนะครับนี่ ตัวเทาะกระนูนเห็นไหมครับตัวเทาะกระนูนนามพะทะหัวใจธาตุสี่ก็นูนเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์ยันนูนนะครับพิมพ์ยันนูน ใต้ล่างนะครับคราบไพรนะคราบไพรคราบกุเนี่ยคราบกรุเนี่ยก็จะ ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับ ยังหลงเหลือให้เห็น เนี่ยบางส่วนก็ยังมีดินเกาะอยู่ตามซอก ลึกๆนะครับ ดินกรุนะครับอยู่ตามซอกลึกๆเป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับเป็นพระที่มีเสน่ห์มากเนี่ยดินคราบดินก็ยังติดอยู่นะฮะตาม ซอกอักขระ ยันพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ องค์พระมีเสน่ห์เลยนะครับรูปลักษณ์ไม่เหมือนใครนะไม่เหมือนใครนะครับเป็นเอกลักษณ์ของกรุวัดพนมรอกเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายท่านสร้างไว้นะครับท่านร่วมกันอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้นะครับ แล้วก็ฝังกรุ ใต้โบสถ์เลยนะครับอยู่ใต้โบสถ์ผ่านพิธีกรรม จากสงฆ์นะครับมาเป็นระยะเวลานานไม่ว่าจะทำวัดสวดมนต์ไม่ว่าจะทำพิธีกรรมอย่างต่างๆบวชนาคนะครับฟังพระปาติโมกข์ทุกวันพระ15ค่ำนะครับ ทำพิธีกรรมมายาวนานเลยทีเดียวนะครับ พิธีกรรมเหล่านั้น ก็เหมือนกับการอธิษฐานจิตปลุกเสก พระนี้ตลอดเวลาตลอดทุกๆครั้งที่ทำด้วยนะครับก็เลยทำให้พระเนี่ยได้รับพลังจากคณะสงฆ์ด้วยจากหลวงพ่อเดิมด้วยจากหลวงพ่อคล้ายด้วยทวีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียวนะครับเข้มขลังมากเลยทีเดียวนะ นี่ครับ เมื่อตอนเป็นเณรที่ผมบวชอยู่วัดดอนคานะ ก็ เขาบวชนาคแล้วก็แห่นาครอบโบสถ์แห่นาครอบโบสถ์เนี่ยนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ร่วมแห่นาคผู้ชายอายุประมาณสัก20 กว่าๆนะครับเขาก็มาร่วมแห่นาครำวงเขาจะมี เป็นประเพณีนะครับแห่นาคเข้าโบสถ์เขาก็จะรำวงเนี่ยมีดนตรีนำหน้า รอบโบสถ์นะสามรอบนะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเต้นรำอยู่ แห่นาครอบโบสถ์นะผมก็ไป เอา ไปเกาะกำแพงโบสถ์นะครับกำแพงโบสถ์ของวัดดอนคาเกาะดูสาวเต้น <laughs> เกาะดูสาวเต้นนะครับเป็นหนุ่มน้อยๆเป็นหนุ่มตะกอตะกอเป็นเณรนะครับไปดูสาวเต้นไม่ไปดูสาวเต้นไม่ได้ดูหนุ่มหรอก มีคนหนึ่งก็ก้าวเข้าไป ในกระบวนการในกระบวนแห่นาคเข้าโบสถ์นะครับ ตรงนั้นมันเป็นเขตพุทธาวาสนะเป็นเขตพุทธาวาสเป็นเขตของสงฆ์นะฮะในโบสถ์เนี่ยในพัทธสีมาเนี่ยเป็นเขตของสงฆ์นะครับ เขาจ่อยิงผู้ชายคนที่กำลังแห่นาคนะฮะจ่อยิงทางด้านหลังยิงไม่ติดนะฮะยิงไม่ติด ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขามีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็น เรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่อยู่ในตัวเขาอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นพลังบวกก็คือสถานที่นั้นเป็นสถานที่ อภัยทานเป็นสถานที่ของโบสถ์เป็นสถานที่ ของสงฆ์นะครับซึ่งผ่านพิธีกรรมมานานเหมือนกันก็เรียกว่ามีดหลวงพ่อเดิมก็ศักดิ์สิทธิ์โบสถ์ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับยิงไม่ออกนะครับยิงไม่ออกเนี่ย แล้วผู้ชายคนนั้นก็วิ่งหนีนะครับมือปืนวิ่งหนีอีกคนหนึ่งที่มีมีดหลวงพ่อเดิมก็วิ่งตามนะครับเอามีดหลวงพ่อเดิมไล่ตาม นะตามไม่ทัน นะตามไม่ทัน ก็เป็นเหตุให้ผมสนใจในเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะก็ไปยิงในเขตไปยิงในเขตพุทธาวาสไปยิงในเขตโบสถ์นะ ก็ไม่ออกนะฮะ เขาเรียกว่ามีดหลวงพ่อเดิมก็อยู่ในตัวของชายคนนั้นนะครับแล้วก็สถานที่ที่เขาไปยิงนั้นเป็นสถานที่เขตสงฆ์นะครับเขตสงฆ์ก็คือเขตในโบสถ์เป็นเขตอภัยทานอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าทวีความ เขาเรียกว่าที่ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดหลวงพ่อเดิมก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยมันก็เลยยิงไม่ออกนะครับอันนี้เห็นกระตานะอันนี้เห็นกระตานะครับ นี่ พระองค์นี้ มีรูปแบบงดงามนะครับชัดเจน เป็นพิมพ์ยันนูนเป็นพิมพ์ที่น่าสะสมนะครับ เป็นพิมพ์ที่น่าสะสมเพราะว่าราคายังไม่สูงตอนนี้ราคายังเอื้อมถึงนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านเคยเห็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมไหมนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพระปิดตาของพระเกจิเก่าๆนั้นราคาขึ้นหลักแสนหลักเป็นล้านเลยก็มีนะครับ ไม่แน่นะพระแบบนี้ในอนาคตก็จะอาจราคาเป็นหมื่นๆได้นะครับในอนาคตนะครับ ในอนาคตนะครับเพราะว่าพระออกมาไม่เยอะ นะครับออกมาไม่เยอะนะครับนี่คือลักษณะเอามาให้ท่านได้ชมก่อนนะครับเป็นธรรมชาติพระหล่อเห็นไหมครับมีรอยประกบของหุ่นเทียนนะครับ มีคราบขี้เบ้ามีคราบดินกรุนะครับ พระชัดเจนนะฮะทั้งนิ้วมือนะฮะทั้งนิ้วมือองค์พระ เลี่ยมทองขึ้นคอได้สบายใจนะครับพระชุดนี้เก่าธรรมชาติจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นพิมพ์พระปิดตาหัวจรวดยันนูนนะครับนี่ องค์ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิม หลังยันจมนะครับ ลักษณะของเขาก็จะองค์อ้วนๆนะฮะองค์อ้วนกว่าเมื่อสักครู่นี้องค์อ้วนกว่าพิมพ์ยันนูนนะครับเนี่ยนะครับพระเขาจะดูป้อมกว่าอ้วนกว่านะครับป้อมกว่าอ้วนกว่านะฮะดูดิ ด้านหน้าก็มีตัวอุ เหมือนกันเป็นยันนูนด้านหน้าเป็นยันนูนนะครับเป็นตัวอุยันนูนเหมือนกัน แต่พิมพ์พระปิดตาหลังยันนูนเนี่ย ก็จะแหลมๆเหมือนหัวจรวดนะครับแต่พระปิดตาหลังยันจม หลังยันจมเนี่ย ก็จะดูองค์อ้วนๆกว่านะฮะองค์ป้อมๆกว่าอ้วนกว่านะครับ ลักษณะป้อมกว่าอ้วนปักอ้วนกว่านี่เห็นไหมครับแขนเขินก็จะอ้วน นะครับดูเขาจะป้อมกว่านะฮะจะป้อมกว่าแต่ลักษณะองค์เขาจะใหญ่กว่า ด้านหลัง ก็เป็นตัว ยันเทาะนะครับ นี่ยันเทาะแบบเดียวกับหลังยันนูนนะฮะแต่ว่าเป็นต่างกันที่จมยันจมนะครับ แล้วก็มีตัวอุอยู่ด้านบน มีตัวอุอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนยันเทาะ แล้วก็มีตัวอุล้อมรอบเลยนะครับตัวอุล้อมรอบ แล้วใต้นี้ใต้ ตรงฐานนี้ก็นามพะทะนะเป็นหัวใจธาตุสี่นะครับ ลักษณะพระป้อม ป้อมไม่เลียวเหมือนพระยันนูนยันจมเนี่ยลักษณะองค์จะใหญ่กว่าองค์อ้วนกว่าองค์อ้วนกว่านะครับ ความสูงก็พอๆกันนะครับนะความสูงก็พอๆกันเนื้อหาลักษณะ แบบเดียวกันนะครับ พระไม่ได้มีเยอะนะครับพระไม่ได้มีเยอะแล้วก็องค์ของเขาเนี่ยดูดิครับ นะธรรมชาติของเขาสวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับ ทั้งยันนูนยันจมเนี่ยงดงามทั้งคู่นะครับ ถ้าชอบอ้วนๆหน่อยนะฮะนี่ถ้าชอบอ้วนๆหน่อยก็เป็นยันจมแล้วครับเนี่ยยันจมเนี่ย เข้มขลังเลยทีเดียวนะครับส่วนยันนูนก็จะเรียวๆหน่อยฮะเรียวๆเหมือนหัวจรวดนะครับนี่ นะครับ ก็เป็นการต่อช่อ ทางด้านหลังเหมือนกันนะครับนิ้วมือชัดเจนเหมือนกัน นิ้วมือชัดเจนเหมือนกัน พระธรรมชาติงดงามเนื้อเดียวกับพระรูปหล่อนะครับเนื้อเดียวกับพระรูปหล่อฐานเตี้ยฐานสูงนะครับ นี่ เนื้อเป็นเอกลักษณ์มากนะครับสวยงามนะเป็นพระที่มีรูปแบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน มีส่วนผสมของทองคำเวลาล้างผิวออกมาแล้วจะเหมือนกับ เหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับมีโลหะประมาณ40ชนิดนะครับที่อยู่ในนี้ ซึ่งเป็นกรรมวิธีแบบ สามัคคีรวมพลังชาวบ้านนะครับใครมีโลหะอะไรก็เอามาหลอมรวมกันก็ทำให้เกิดพระชุดนี้ มีโลหะหลากหลายชนิดไม่เหมือนกับพระโรงงานถ้าพระโรงงานนี้ก็จะมีโลหะอยู่ชนิดเดียวทองเหลืองก็ทองเหลืองเลยนะครับ เป็นทองฝาบาทก็เป็นทองฝาบาทเลยนะครับ แต่สำหรับ พระชุดนี้มันเหมือนกับ เป็นการ รวมโลหะจากชาวบ้าน นะครับคล้ายๆกับประกาศให้ชาวบ้านว่าวัดพนมรอกกำลังจะหล่อพระหลวงพ่อเดิมนะฮะเพื่อบรรจุไว้ในโบสถ์นะ ใครมีโลหะอะไรก็นำมารวมกันซึ่งชาวบ้านเขาก็มีความศรัทธาอยู่แล้วนะครับใครมีทองคำเหลือทองคำสลึง50ตังค์เงินก็เอามารวมนะครับทองแดงก็เอามารวมทองเหลืองก็เอามารวม มันก็เลยเกิดเป็นโลหะหลากหลายชนิดนะเป็นเอกลักษณ์ของพระชุดนี้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระชุดนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไปเข้าเครื่อง ตรวจในเรื่อง โลหะด้วยนะครับว่า เขามีโลหะอะไรบ้างนะครับเพื่อเขาบอกว่าคนอื่นเขาก็ไปตรวจนะฮะแต่ว่า10หูฟังยังไม่เท่า1ตาเห็น10ตาเห็นยังไม่เท่ากับตัวเองสัมผัสเองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องสัมผัสเอง <laughs> ผมจะต้องสัมผัสเองว่าเขามีโลหะอะไรบ้างนะครับจะต้องไปแยกโลหะว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปแยกนะครับ นี่เอามาให้ได้ชมนะครับ งดงามทั้งคู่นะครับทั้งหลังยันนูนนี่หลังยันนูนในหัวแหลมๆเหมือนหัวจรวด หลังยันจมก็เป็นองค์ป้อมๆหมุนอ้วนเห็นไหมครับเลี่ยมทองสวยทั้งคู่นะครับเลี่ยมทองสวยทั้งคู่พุทธคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงสถานที่แตกกรุก็โอ้โหเข้มขลังแล้วนะครับ แล้วก็พระคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลูกเสกก็คือสุดยอดของพระเกจิ แห่งเมืองไทยก็คือ หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหลวงพ่อคล้าย วัดพนมรอกซึ่งก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักกับหลวงพ่อเดิมนะครับครูบาอาจารย์เดียวกับหลวงพ่อเดิมเลยนะฮะศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับล้วนแต่มีความเข้มขลังชาวนครสวรรค์รู้จักกันดีนะครับ เห็นไหมครับพระที่งดงามอย่างนี้ใคร ยังไม่มีเนี่ยควร จะรีบเก็บนะครับพอพระชุดนี้เนี่ย พระหลวงพ่อเดิม เนี่ยเรา พบค่อนข้างยากนะครับแต่เมื่อเราเจอสถานที่ที่เขามีความเข้มขลังในการแตกกุออกมานะฮะแล้วก็ธรรมชาติลึกๆแบบนี้นะครับธรรมชาติลึกๆรูปแบบไม่ได้ซ้ำไม่ได้เหมือนใครนี่นะครับต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยต้องรีบแล้วนะครับต้องรีบแล้วเนี่ยเอามาให้ท่านได้ชมแบบ ทั้งสองพิมพ์เลยนะทั้งพิมพ์ยันจมกับพิมพ์ยันนูนมีความต่างกันอย่างไรท่านก็ดูนะครับนี่ท่านก็ดูนะครับ เป็นพระหล่อทั้งคู่นะครับ มีบล็อกหน้ามีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองพิมพ์งดงามถ้าชอบเรียวๆเรียวๆแหลมๆก็เป็นหลังยันนูนถ้าชอบป้อมๆหมุนอ้วนก็หลังยันจมนะครับนี่เก็บสะสมไว้เลยหรือบางคนก็เอาทั้งสองพิมพ์นะครับ <laughs> กล่าวมาให้ท่านได้ชมนะประมาณนี้นะ นี่ นี่หลังยันนูน หลังยันจมอีกองค์หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูที่เขาสวยๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูดีสวยเห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติสวยจริงๆนะครับพระชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็สวยนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเดิมฐานเตี้ยฐานสูงก็สวยหลวงพ่อคล้ายก็สวยแล้วก็พิมพ์พระปิดตาหลังยันจมหลังยันนูนสวยสวยหมดเลยนะฮะธรรมชาติเขาสวยนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็เอามาให้ท่านได้ชมสั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่ เราจะศึกษารูปแบบเพื่อไปสะสมนะฮะให้มันถูกต้องนะครับพระชุดนี้ยังพอหาได้นะครับในอนาคตจะหายากนะครับในอนาคตจะหายากก็เลยมาทำให้พี่น้องได้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับวิดีโอนี้ก็คงจะประมาณนี้พี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมนะครับ หน้าปกวิดีโอผมได้แปะเบอร์โทรของผมไว้ได้แปะ QR code ของ LINE ไว้ท่านสามารถสแกน LINE แล้วก็เพิ่มเพื่อนทาง LINE ได้เลยนะครับที่หน้าปกวิดีโอนี้แล้วก็เบอร์โทรก็อยู่ที่นั่นนะฮะท่านลองเข้าไปดูตรงปกวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับครับสวัสดีครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุท